ความซ่าของโซดา ซ่าสดชื่น ตื่น เย่
เรื่องปรับครม.นี่นะครับผู้ชมที่ติดตาม WakeUpThailand ทั้งใน YouTube และ Facebook เนี่ยแสดงความเห็นเข้ามาคล้ายๆที่พี่โด่งว่าเลยนะครับว่าอยากให้ถาม ฐานเสียงให้ฟังฐานเสียงบ้างเนี่ยมีคุณผู้ชมบอกว่าคุณสุทินน่ะน่ารักมากอยู่กลาโหมส่วนคุณหมอชลน่านก็ผลงานดียังไม่อยากให้มีการปรับอยากให้ทำผลงาน
อ๋อเหรอฮะ เอาจริงๆมันเป็นภาพที่ดีนะที่เอา
ครับ
คนของประชาชนเนี่ยไปดูแลกลาโหมเนี่ย ผมว่าเป็นภาพที่ดี
ครับ
นะครับ
ฮะก็สะท้อนมา ผ่าน <laughs> ช่องทางคอมเมนต์ในรายการ
อ้าว ก็ฝากไปนะสำหรับเสียงของฐานเสียงของพรรคเพื่อไทย
ครับ นะฮะ นะครับ มีเรื่องของการขึ้นค่าแรงฮะคือปกติแล้วเนี่ยค่าแรงเขาจะปรับขึ้นประมาณสักครั้งหนึ่งนะโดยพื้นฐานใช่ไหมปีละครั้งคือ โอ้ยบางทีก็2ปีครั้งหรืออะไรอย่างนี้เนาะแต่
เคยเหรอ2 ปีครั้งก็แทบจะไม่เคยผมจำความไม่ได้เลย
หรอ
นานมากครับยุคประยุทธ์นี่
เกินเราจะบอกว่าหลายปีครั้งใช่ไหมหลายปีครั้ง
ไม่เคย ผมจำไม่ได้แต่นี่รอบไป3
คือ
ครั้ง
อันนี้อาจจะมี 3 ครั้ง
ก็สมัยประยุทธ์นี่คือปรับตอนยุคคุณยิ่งลักษณ์ครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ยาวไปเลยฮะมาปรับตอนก่อนจะ
ฮะ
ยุบสภาเนี่ยไม่นานใช่ไหมครับเท่าที่จำได้เป็นแบบนี้
ครับ
แล้วก็ปรับนิดเดียวด้วย
นิดเดียวนะ
อันนี้เป็น400แล้วใช่ไหม400เฉพาะกลุ่มไปก่อน
400 เฉพาะกลุ่มนำร่องไปก่อนหน้านี้
เฉพาะกลุ่ม คราวที่แล้วเนี่ยปรับแบบ เรียกว่าไม่ได้ปรับดีกว่าครั้งที่2อะนะครั้งที่ 2ของรัฐบาลนี้เลยอย่าเรียกว่าถึงไม่ถึงปีอ่ะ7
ครับ
เดือนเนี่ยครั้งที่2แล้วนี่7 เดือนกำลังจะเข้าสู่ครั้งที่3 ครั้งที่2เนี่ยปรับ400เฉพาะโรงแรม4ดาวเฉพาะบางเขตเขตที่มีแต่โรงแรม5ดาวพูดเนี่ย
ใช่ ครับ บางจังหวัดบางเขตบางอำเภอ
ใช่แทบจะระบุชื่อโรงแรมแล้วอะว่าให้เฉพาะโรงแรมนี้ที่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ฮะ
ต่อครั้งที่3นี่นะฮะเขาคาดกันว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการปรับ3ครั้งในรอบปีนะครับน่าจะประมาณเดือนกรกฎาคมนี้แล้ว400 บาทนะครับอาจจะทุกจังหวัดเลย ทุกจังหวัดเลยแต่ก็ จะมีการเพิ่มกลุ่มธุรกิจไปด้วยก่อนหน้านี้เป็นโรงแรมใช่ไหมอาจจะเป็นภาคบริการอย่างอื่นเช่นโลจิสติกกิจการแปรรูปอาหารการส่งออกนะครับก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยทางคณะกรรมการค่าจ้าง ยังรอ งานวิจัยของอาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่ด้วยแล้วก็เป็นการวิจัยในระดับจังหวัดด้วยนะครับให้เวลาประมาณสัก2เดือนก็จะนำกลับมาเสนออีกครั้งหนึ่งประมาณเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้แหละก็จะมีการประชุมคณะกรรมการกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วจะดูว่าถ้าขึ้น400 บาทต่อวันเนี่ย มันจะมีความเหมาะสมและสอดคล้อง กับสถานการณ์ยังไงบ้างหรือเปล่านะฮะในภาพรวมเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าต้องการอยากจะให้ขึ้น400 บาททั้งประเทศแต่ก็ต้องนำกิจการที่มีความพร้อมซึ่งแต่ละจังหวัด ก็แตกต่างกันไปเราจะไม่ปรับขึ้นเพียงกิจการเดียวอย่างครั้งที่ผ่านมากิจการเดียวที่ว่าครั้งที่ผ่านมาก็คือธุรกิจ
คือเป็นตัว
กิจการ
โรงแรม
นำร่องอันนั้น
โรงแรม
ครับ
นำร่องอย่างเดียว
ฮะ
ซึ่งก็เคยคุยกันในรายการนะกับพี่ชูนี่แหละฮะ
นะครับ ครับ
นะฮะก็บอกว่าขึ้นเป็นบางเขตเนี่ย บางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีปัญหาว่าแรงงานเขาจะไหลไปในเขตที่ขึ้น
อ่า
ค่าแรง
ครับ
นะครับทีนี้ก็บอกว่านั่นแหละครับก็จะเป็นเหตุให้ไอ้พื้นที่อื่นๆต้องขึ้นตาม
อืม
ทีนี้การขึ้นค่าแรงเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลจะไปจี้กำหนดได้นะ
ครับ
ว่าจะเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้จะเห็นว่าการขึ้นค่าแรงหลักๆอยู่ที่ไตรภาคีที่ว่าเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะประกอบด้วยภาคเอกชนภาครัฐใช่ไหมรัฐแทบจะเป็นกรรมการด้วยซ้ำ
ครับ
ก็จะมีภาคเอกชนกับภาคลูกจ้างที่นั่งคุยกัน
อ่า
นะครับทีนี้ไอ้ตัวความเหมาะสมตัวนี้นะฮะก็ต้องอยู่ที่เศรษฐกิจด้วย
อืม
ทีนี้ถามว่าทำไมต้องขึ้นค่าแรงกัน3ครั้งติดๆกันแบบนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของรัฐบาลเศรษฐาที่เขามีความชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะเม็ดเงินที่อยู่ในท้องตลาดที่มันน้อยเนี่ยค่าแรงนี่มีส่วนสำคัญนะ คุณเศรษฐาอยากจะขึ้นตั้งแต่เป็นรัฐบาลเลยล่ะว่างั้นแหละครับแต่จริงๆของเพื่อไทยนี่ก็ขึ้น600นะครับ
เมื่อปีที่ 4 เมื่อปี 70
อ่าครบ4 ปี
นโยบายก็ขึ้น 600แต่ก็จะเห็นว่า ทางรัฐบาลเนี่ยมีความกระตือรือร้น นะครับมีความร้อนรนพอสมควรที่อยากจะขึ้นค่าแรงเพราะตัวนี้เป็นฐานสำคัญนะอย่างที่บอกให้ฟังว่าค่าแรงในประเทศไทยเนี่ยบางทีมันขึ้นไปแล้วเนี่ยบางพื้นที่นี่500-600แล้วนะครับ
อืม อืม ครับ
แต่ทีนี้ตอนนี้ที่ขีดเส้นกันให้ได้เนี่ยก็คือต้องดูตามสภาพเศรษฐกิจ
อืม
สัญญาณการขึ้นค่าแรงตัวนี้ครับเป็นสัญญาณสภาพเศรษฐกิจซึ่งค่อนข้างจะดีขึ้น
อืม ครับครับ
ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีขึ้นภาคพ่อค้าเนี่ยนะฮะก็จะไม่ยอมในการขึ้น
อืม
ทีนี้ไตรภาคีคุยกันถ้าขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าเศรษฐกิจมันเริ่มขยับ
อ่าใช่ใช่
นะครับ
คือผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันมีภาวะที่เป็นเกมกันระหว่างฝ่ายไตรภาคีซึ่งประกอบไปด้วยนายจ้างลูกจ้างและรัฐใช่ไหมฮะซึ่งรัฐนี่ก็หมายถึงข้าราชการประจำนี่แหละที่ดูเรื่องแรงงาน
ครับ อืม
กับฝ่ายการเมืองคือพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคอื่นๆที่อาจจะร่วมด้วยหรือว่าอาจจะไม่อาจจะทำตัวเป็นไม่ร่วมก็แล้วแต่เนี่ยนะเพราะว่ากระทรวงแรงงานมันไม่ได้ขึ้นกับพรรคเพื่อไทย
อืมอืม ครับ
ใช่ไหมทีนี้ ไม่รู้ว่าสองฝ่ายเนี่ยเขาไม่ลงตัวกันใช่หรือไม่เช่นไตรภาคีชุดนี้เป็นไตรภาคีชุดที่รัฐบาลประยุทธ์ตั้งมา
อืม
แล้วรัฐบาลอยากขึ้นเขาไม่ยอมขึ้น
อ่า
เขาไม่ยอมขึ้นก็ยื้อกันอยู่
ครับ
ก็เลยใช้วิธีการขอให้ขึ้นมันทุกเดือนเลย มันจึงเป็นเหตุให้นำมาสู่เป็นครั้งที่ 3ครั้งที่2หวังว่าคุณจะขึ้น400
ใช่
บาททั่วประเทศคุณไม่ขึ้นอีกคุณไปให้ขึ้นเฉพาะกิจการบางกิจการ
อ่า ครับ
ก็เลยมีประชุมครั้งที่3 และครั้งที่3คุณก็ยังจะยื้ออีกบอกว่าต้องดูเป็นกิจการไปเอาอ้างงานวิจัยเดี๋ยวก็จะมีประชุมครั้งที่4เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าครั้งนี้น่าจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
อืม อ่า อ่า ครับ อ่า
น่าจะเผลอๆเนี่ยจะเป็นการขึ้นครั้งที่4ครั้งที่5อะไรจนกว่ามันจะไปถึง400ตามเป้าของรัฐบาลให้ได้ในปีแรก
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ครบปีตอนนี้มาแค่7เดือนแต่ยังไงก็ตามผมคิดว่า
อ่า ครับ
ทั้งหมดนี้มันอาจจะไปมีผลกระทบที่ทำให้ การขึ้นค่าจ้างในฐานะค่าจ้างพื้นฐานของการมีชีวิตอยู่คือค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ย
อืม
มันกลายเป็นว่าแต่ละกิจการราคาไม่เท่ากันเลย
อืม
อันเนี้ยเดี๋ยวจะมีปัญหาหรือไม่อะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่ารัฐบาลคงจะต้อง
อืมอืม
manage เรื่องนี้จนกว่า จะเปลี่ยนไตรภาคีชุดนี้ได้
ครับ
คือถ้าไตรภาคีคือฝ่ายการเมืองมีอำนาจเข้าไปนำในส่วนของข้าราชการได้ที่อยู่ในไตรภาคี
อืม ครับ อืม
สามารถคุยกับลูกจ้างได้อันเนี้ยมันถึงจะชนะ2ใน3ของไตรภาคี
อืมอืม
เพราะนั้นก็ ไม่เป็นไรผมว่าระหว่างทางนี้ในการเปลี่ยนแปลงหรือเข้าไปยึดตัวโครงสร้างของคณะกรรมการไม่ได้เนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้วิธีกดดันไปเรื่อยๆ
ครับครับ
ทำมันทุกเดือนนี่แหละขึ้นมันทุกวัน
ฮะแต่หน่วยหนึ่งที่ไม่น่าจะปรับขึ้นค่าแรงในรอบที่จะถึงนี้ก็คือ SME ปลัดกระทรวง แรงงานเขาบอกแล้วนะฮะว่าวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า SME เนี่ยอาจจะไม่ได้ปรับขึ้นในรอบนี้นั่นหมายว่าอาจจะเป็นธุรกิจใหญ่ๆเป็นบริษัทห้างร้านใหญ่ๆอันนี้ไปอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
ก็แง่ดีของมันก็คือว่าโอเคปรับมันบ่อยๆครั้งนี่แหละยืดหยุ่นกันไปแต่ขอให้พอสิ้นครบ12เดือนแล้วเนี่ยของรัฐบาลเนี่ยขึ้น400กันทั่วๆผมไม่สนหรอกว่า
อ่า ครับ
มันจะมาช้ามาเร็วอ่ะแต่อย่างน้อย1ปีเนี่ย มีคนมีรายได้เพิ่มขึ้นสัก 10-20% ก็ยังดี
ครับ
เดี๋ยวเราดูกรกฎานะครับกรกฎาเนี่ยเงินดิจิตอลเขาเปิดให้ลงทะเบียนใช่ไหมครับ
อ่า อืม
พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนี่ก็ต้องควักเงินสดไปลงทุนซื้อของเก็บเอาไว้แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวการผลิตมันจะเริ่มขึ้นตั้งแต่กรกฎาแล้ว
อ่า
ทีนี้พอการผลิตเพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนครับค่าแรงมันขาดแคลนใช่ไหมฮะ
ต้องการแรงงาน อืม
ค่าแรงอาจ จะกระตุ้นขึ้นในภาค
ครับ
SME SML ก็ได้นะครับ
ครับผมนะฮะมาดูเรื่องของการเมืองอย่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยนะครับไม่รับคำร้องกรณีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรมีหนังสือขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 210 วรรค 1 วงเล็บ 2 เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับตามมาตรา 256 นะเมื่อวานนี้มีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องเลยนะฮะ7-0 นะครับ แบบนี้นั่นหมายความว่า <laughs> ต้องทำกี่ครั้ง
ก็กลับไปตาม
ก่อนหน้านี้ <laughs> อยากจะทำ2ครั้ง
อยากจะทำ คือ คณะกรรมการศึกษาแนวทางที่คุณภูมิธรรมเป็นประธาน
ครับ
ที่คุณนิกรเป็นเลขาจำได้ไหม
อืมฮะ
เขาไปศึกษามาที่ก้าวไกลเขาไม่ร่วมด้วยในคณะกรรมการชุดนี้
ครับ
มีมติไปแล้วทำ3 ครั้ง
ครับ
แต่ว่าพรรคเพื่อไทยขอให้ชะลอ
อืม
ผลการนำแนวทางนั้นไปปฏิบัติด้วยการยื่
ครับ ยื่น
นขอแก้ไข
อ่า ฮะ
256 กับสภา
ครับ
เพราะหวังว่าแนวทางนี้จะนำไปสู่การตีความของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ปรากฏว่ามันก็เป็นไปตามทางนั้นทางนั้นก็เดินไปเข้าไปสภา สภาไม่รับประธานสภาปรึกษากับคณะกรรมการวินิจฉัย
อืม
ของสภาแล้วก็เห็นว่าไม่บรรจุวาระ
ครับ
พอไม่บรรจุวาระผลมันก็คือขัดแย้งกัน
ฮะ
ระหว่างตัวสมาชิกที่เข้าชื่อขอแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับกับ ขอแก้ไข256ซึ่งมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญทั้งฉบับจะซับซ้อนหน่อยนะ
ครับ อืม
สภาเขาไม่บรรจุประธานสภาไม่บรรจุวาระก็เลยยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าสรุปแล้วต้องทำประชามติกี่ครั้งกันแน่
ครับ
เพื่อจะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
อืม
ซึ่งศาลบอกว่า เหตุการณ์ยังไม่เกิด
อืม
ศาลไม่รับ 7-0
ฮะ อ่า
ก็ในคำวินิจฉัยบอกว่าเคยวินิจฉัยเรื่องนี้ไปแล้วนะครับในประเด็
ละเอียดและชัดเจนแล้ว อ่า
นแบบนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
จริงๆมันไม่ชัดเจนถ้าชัดเจนเขาจะถามทำไม
ก็เลยต้องส่งยื่นเอาชัดเจนของเขา
ชัดเจนของเขาไง <laughs> เขาชัดเจนของเขา นะฮะก็สร้างความคลุมเครือให้กับเราว่าอย่างนั้น
อ่า อืม
ทีนี้ตรงนี้เนี่ยการยื่นของเพื่อไทยเนี่ยมองไม่จริงๆวันนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับเนี่ย
ครับ
ผมในส่วนตัวนะ
อืมอืม
ผมไม่ค่อยแปลกใจ
อ่าฮะ
ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์อะไรนะครับเพราะว่าการยื่นตรงนี้ ถ้าได้ก็ดี ถ้าวินิจฉัยแล้วมันเหลือทำประชามติ2ครั้งได้ก็ดีเพราะอันเก่ามัน3ครั้งอยู่แล้ว
อืม ครับ อ่า
เท่ากับการยื่นครั้งนี้เนี่ยมันมีโอกาสเจ้ากับเจี๊ยะมี2อย่าง นะครับเพราะนั้นศาลรัฐธรรมนูญออกมาแบบนี้ก็เจ้าก็ไม่เป็นไร
อ่า
ก็เดินหน้าตามสูตรเดิมต่อไปแต่ถ้าได้มันก็จะลดงบประมาณลงมานะ
ฮะ สองครั้ง
อ๋อ
เร็วขึ้น
ใช่
ลดเวลาด้วยใช่
นะครับ
ใช่ใช่
ก็ลองของกันดูหน่อยไม่เป็นไร
ก็เสียดายจริงๆจริงๆเนี่ยคุณไปถามเถอะไปไล่ถามเถอะ3ครั้งกับ 2ครั้งเนี่ยครั้งที่3เกินมาครั้งหนึ่งไอ้ครั้งนั้นไม่มีประโยชน์ที่สุดแล้วถามทำไม
อืม
<laughs> คุณก็ต้องไปถามซ้ำซ้อนทำไม
อ่าก็ถามรวบ
ครั้งแรกคุณโหวต yes โหวต no มันก็รู้อยู่แล้วว่าเอาไม่เอาใช่ไหม
อ่า ฮะ อ่าฮะ
มันจัด3ครั้งมันเปลืองงบประมาณเปล่าๆเลย
อืมอืมอืม
ถามสวสบอกทำทำไม3ครั้งถามใครต่อใครเผลอๆไปถามศาลรัฐธรรมนูญศาลบอกจริงๆมันก็ทำ2ครั้งนั่นแหละ
อ่า
แต่มันวินิจฉัยไปแล้วให้ทำประชามติก่อนแล้ววินิจฉัยแบบคลุมเครือ
ครับ อืม
ว่าจะ 3ครั้งหรือจะ2ครั้ง
ใช่
อ่าอ่า
เมื่อวินิจฉัยไปแล้วฉันก็ต้องถือว่าฉันชัดเจนไปแล้วดิ
อ่า
คุณจะมาถามซ้ำทำไมใช่ไหมแต่ว่าเมื่อวานนี้7-0เนี่ยข้อที่จริงมันแค่ว่า
อ่าอ่า
เรื่องมันยังไม่เกิดคุณยังไม่ได้เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเรื่องมันยังไม่เกิดศาลก็เลยพิจารณาไม่ได้ว่ากันวิธีพิจารณา
ครับ อืมอืม อืม อ่า ครับ
มันเป็นคำวินิจฉัยที่มีต่อวิธีพิจารณาว่าเขาไม่สามารถรับคำร้องนี้ได้เนื่องจากเรื่องมันยังไม่เกิด
อ่า อ่า
เรื่องที่มันเกิดแล้วก็คือว่าสส ที่เข้าชื่อกันเนี่ยขัดแย้งกับประธานสภาเรื่องนี้เกิดแล้ว
เกิดแล้ว
ผมไม่แน่ใจว่าถ้ายื่นเรื่องนี้ไปเนี่ยศาลจะวินิจฉัยหรือไม่ซึ่งศาลก็จะไม่วินิจฉัยอีกมันเป็นเรื่องของสภา
ครับ ครับ
คุณจะไปทะเลาะกันระหว่างสมาชิกกับประธานสภามันก็ไม่ใช่เรื่องของศาลเนี่ยเพราะฉะนั้น
อืม อืม อ่า
ศาลก็วินิจฉัยตามวิธีพิจารณาคดีของศาล
อืม
ไม่ได้วินิจฉัยเนื้อหา
อืม
มันก็ยังคลุมเครือแบบนั้นศาลก็อีโก้ไงก็แบบ ยังไงล่ะก็ฉันตัดสินไปแล้วอ่ะชัดเจนไม่ชัดเจนคุณก็ไปตีความเอา
อ่า อ่า อ่าเรียกว่าใน
อะไรอย่างนี้
ก็ดีแหละ
สภาต้องมีปัญหาทางข้อกฎหมายก่อนศาลถึงจะรับแล้วก็พิจารณาวินิจฉัย
เพราะฉะนั้น ในทางปฏิบัติแล้วมันอาจจะไม่เหลือทางไงจะเป็นทางตอนนี้คุณผลิตบอกว่ายื่นไปเลย
ครับ อ่า
ยื่นบรรจุในวันบีบให้ประธานสภารับก็ประธานสภาเขาวินิจฉัยว่าเขาไม่บรรจุวาระนี้เหมือนที่คุณชวนทำ
ครับ อ่าอ่า ครับ
คุณชวนไม่บรรจุมาแล้ว
อืมอืม
โดยคณะกรรมการของสภานะที่เขาปรึกษากันเนี่ยเขาก็ไม่บรรจุมาแล้ว
ฮะ อืม อืม
ถ้าประธานวันนอไปบรรจุเดี๋ยวประธานวันนอจะซวย
ครับ
จะโดนถอดถอนหรืออะไรไม่รู้แหละจะโดนข้อหาอะไรจะจริยธรรมอะไรไม่รู้
อ่า ฮะ
ก็มีโอกาสใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ฮะ
มันก็เลยเป็นภาวะทางตันนะคุณพลิบอกยังจะยืนยันอีกว่าก็ให้สภาบรรจุก็เขาไม่บรรจุ
อืมอืม
ทีนี้จะทำยังไงใช่ไหม
อ่า
จะทำยังไงก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายค้านเพื่อไทยก้าวไกลจะมีมติไหมบังคับให้สภาอะไรเงี้ย
อืม ครับ ต้อง
บังคับให้ประธานสภาบรรจุ
ต้องบรรจุไปเลย
ทำได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจละว่าทำได้หรือไม่
ครับ อ่าอ่า ครับ
กับ2ก็คือตัดปัญหากลับมาที่แนวทางของคณะกรรมการชุดที่คุณภูมิธรรมเป็นประธานมีนิกรเป็นเลขาเนี่ย
อ่า ครับ อ่า
ก็ทำประชามติ3 ครั้ง
ผ่านทางครมใช่
อันนี้ก็เป็นในทางนั้น
อ่าอ่า
มีคำกล่าวหาจากพรรคฝ่ายค้านเหมือนกันว่า7 เดือนแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ไปถึงไหน ก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่ากับดักมันเยอะนะฮะ
ใช่ใช่
คืออันเนี้ยจริงๆก็อย่างที่พี่ชูพูดนะครับว่ามันคลุมเครือคำวินิจฉัยของศาลคลุมเครือ
อืมอืม
รัฐธรรมนูญก็กางรออยู่แบบนั้น
อืม
หลายๆเรื่องถ้าเราเดินไปด้วยความรีบร้อนนะครับมันอาจจะเดินไปได้เร็วแหละ
อืม
นะอาจจะถึงขนาดว่าตั้งสสรแก้รัฐธรรมนูญเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยถ้ามีใครมายื่นศาลรัฐธรรมนูญแล้วบอกว่ามันขัด
ครับ
ทั้งสองประเด็นเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เราทำทั้งหมดมันต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ที่เพื่อไทยเขากางแผนที่เดินเนี่ยเดินในดงกับระเบิด
อืม
เพราะฉะนั้น <laughs> ก็ต้องเดินกันอย่างนะฮะ
ระมัดระวังนะ
ขนาดอุตส่าห์จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้มาให้ชัดๆหน่อยสิก็ไม่เอา
อ่า อ่า อ่าใช่ใช่อีก
ฮะ ปัญหาตอนนี้มันมีกับระเบิดอีกอันหนึ่ง
อ่า คือ
ประชามติพรบประชามติฮะ
ที่ เสียงขั้นมากสองขั้น
พรบประชามติคราวนี้มันเป็น double majority ก็คือว่าเสียงข้างมาก2ครั้ง
อืมอืม ครับ
ก็คือประชาชนผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดมีเท่าไหร่เนี่ยต้องไปใช้สิทธิ์เกินกึ่งหนึ่งก่อน
อืม อ่า
แล้วจำนวนที่ใช้สิทธิ์เท่าไหร่ก็นับอีกกึ่งหนึ่งถึงจะผ่าน
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องยากในกระแสแบบนี้เนี่ยที่บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยอยู่พอสมควรแล้วเนี่ยนะ
ครับ
คนที่จะไปใช้สิทธิ์เกินกึ่งหนึ่งเนี่ย
อืม
ไม่หมูฮะไม่ง่ายฮะไม่ง่าย
ไม่หมูอีก เอาพูดง่าย
ต้องแก้ตัวนี้ก่อน
เออ
ๆภาพที่ศาลรัฐธรรมนูญเขาปฏิเสธมาคราวนี้
ฮะ
นะครับเอานึกภาพคนที่ต้องเดินฝ่าดงกับระเบิดและโดนผูกตาเอาไว้
อืม อืมอืม
อุตส่าห์ร้องให้ศาลปลดผ้าหน่อยจะได้เดินได้
ไม่ปลดด้วย
ศาลไม่ปลด
บอกว่าอย่างนั้นแหละ
เดินไปทั้งอย่างนี้แหละ
<laughs>
นะครับปิดตาไปด้วยค่อยๆเอาเท้าคลำไปฮะเพราะฉะนั้นอย่ารีบร้อนใจเย็นๆถ้ามันโดนระเบิดขึ้นมาแล้วจบ
อ่า อ่า อ่า
นะครับรัฐธรรมนูญ60อยู่ต่อยาวแล้วอย่าลืมนะเนี่ย อุปสรรคใหญ่ <laughs> ที่กำลังจะก่อข้างหน้านี่คือสวชุดใหม่เนี่ย
ครับ
ใช่ไหมครับที่จะมีการเลือกตั้งที่เราคิดว่าสวชุดเก่าหมดแล้วสวชุดใหม่นี่เราจะนะฮะ ดีขึ้น ทีนี้กติกาเลือกสวแบบนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าชุดใหม่เนี่ยมันจะดีกว่าชุดเก่าหรือไม่หรือ
อ่า
พอกันหรือแย่กว่า แล้วก็สวเนี่ย
ครับ
จำเป็นจะต้องลงมติรองรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ
อืม
80 กว่าคนใช่ไหมฮะ
ครับ
เนี่ยเป็นประเด็นที่ข้างหน้า
เขาเขียนไว้ดีจริงๆนะรัฐธรรมนูญปี60เนี่ย
เห็นกับดักรออยู่
อยากจับมีชัยมา
มาคุยเหรอมาคุยในรายการ
นะฮะเก่งอะเก่งอะเก่งท่านมีชัยเขา
มาคุย
เนาะประสบการณ์อะไร
เก่งฮะ ถ้าเอาความเก่งกาจนี้มาใช้ในทางเป็นคุณให้มากกว่านี้จะดี
ครับ
ใช่ฮะ
อ่ะคุณภูมิธรรม
เก่งมากบ้านเมืองไม่ไปไหนเลย
<laughs> อยู่ที่
นะฮะ
คุณภูมิธรรมว่ายังไงบ้างเกี่ยวเรื่องของประชามตินะครับว่ามันจะเป็นอุปสรรคยังไงต่อไปหรือเปล่าคุณภูมิธรรมบอกว่า ก็เป็นไปตามกระบวนการเราทำให้ได้ดีที่สุดนะฮะไม่กังวลใจอะไรเพราะว่าอำนาจอยู่ที่ประชาชนอย่างไรก็ตามเนี่ยการจะทำให้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นมันก็ขึ้นอยู่กับ3ฝ่ายหากจะทำให้วันนี้ก็มี2ทางเลือกนะครับระหว่างการทำให้สุดแต่ไม่เกิดผลแต่ถ้าทำแบบที่เราเสนอแม้ว่าจะไม่ถูกใจทุกเรื่องก็สามารถทำให้ประชาธิปไตยขยายตัวมากขึ้นเป็นประโยชน์อย่างมากมีเรื่องที่น่าสนใจกว่าข้อกังวลที่สุดขั้วไปนะครับหากเข้าใจก็จะสามารถแก้ไขปัญหา ได้ดีขึ้น นะฮะ คือถ้าสุดมากไป มันจะล้มไงมันจะไม่ได้เลย
นั่นน่ะสิ
ฮะไอ้สุดมากไปไม่สุดมากไปเนี่ยระหว่างฝ่ายเพื่อไทยกับฝ่ายก้าวไกลเนี่ยเขาเถียงกันเรื่องหมวด
นะฮะ
หมวด1หมวด2
ผลิตเนี่ยอาจจะไม่ติดใจเรื่องทำประชามติ3ครั้งเท่ากับว่าไอ้มติของกรรมการที่คุณภูมิธรรมเป็นประธานเนี่ย
ครับ
ไประบุไว้แล้วว่าไม่
ยกเว้น ครับ
ว่ายกเว้นหมวด1หมวด2
เพราะว่าคุณพริตบอก
มันจำเป็นก็มันผูกเงื่อนกันไว้แบบนั้น ไปหมวด1หมวด2มันก็จบตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
ครับ
มันจะไม่ได้ทำไง นะ
นะฮะ ส่วนคุณพริตอย่างที่พี่ชูวัฒน์บอกไว้ก็อยากให้บรรจุเข้าวาระการประชุมของ สภาผู้แทนราษฎรไปเลยนะครับส่วนอีกเรื่องของพรรคก้าวไกลและเป็นคำวินิจฉัย เขาเรียกว่าเป็นความเห็นชอบของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้นะครับก็คือเห็นชอบให้พรรคก้าวไกลขยายเวลาในการยื่น ข้อโต้แย้งกรณีคำที่ทางกกต.เนี่ยเขาไปร้องไว้เกี่ยวกับการยุบพรรคก้าวไกลนะครับคือก่อนหน้านี้ขอยื่นไว้30วันก็ขยายไปละนะครับแล้วก็จะครบวันที่18เมษายนปรากฏว่าพรรคก้าวไกลขอไปยื่นอีกครั้งหนึ่ง ทางศาลรัฐธรรมนูญขยายเวลาให้อีก15วันก็จะครบกำหนดวันที่3พฤษภาคมนี้นะครับอันนี้ก็สั้นๆเลยนะเพราะว่าอยู่ในบรรทัดท้ายๆของ
ครับ ไม่ได้หมายความว่าวันที่3ครบกำหนดแล้วจะมีคำวินิจฉัยนะฮะ
คำแถลงศาลรัฐธรรมนูญ ครับ
วันนั้นจะเป็นวันสิ้นกำหนดการยื่น
ยื่น
คำร้องยื่นคำชี้แจงของพรรคก้าวไกลหลังจากนั้นศาลจะใช้เวลาอีกเท่าไหร่อยู่ที่ศาล
ครับ
ฮะซึ่งศาลไม่ทำงานวันอื่นนอกจากวันพุธ เพราะฉะนั้น
<laughs> วันอื่นทำงานแต่ว่า
อ๋อเหรอฮะ
ประชุมวันพุธ
อ่าน
อ๋อโอเค
ก็ทำงานที่บ้านอะไรก็ว่า
เขาก็
ฮะ
แม
ไป
ก็เพราะฉะนั้นไม่วันที่10
่
17 ก็จะเริ่มชัดเจนว่าจะนัดหมายเมื่อไหร่ในมีคำวินิจฉัยเมื่อไหร่
เนี่ย ครับ อื
เพราะฉะนั้นก็
ม
นะฮะ
ราวๆอาจจะไปหรือจะไม่ไปเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันแต่น่าจะ
ครับ
เวลาคาบเกี่ยวกับหมอเรียกว่าสวหมดวาระ
ยื่นคำชี้แจงมันจะต้องมีการสอบสวนเพิ่มไหมหรือว่าก็การสอบสวนเพิ่ม
ก็แล้วแต่ก้าวไกลเลย
แล้วแต่ศาล
นะครับว่าเขาก็เปิดโอกาสให้ยื่นนะคุณยื่นอะไรมาก็ยื่นแต่ผมยังสงสัยว่าจะยื่นอะไรอีก
ครับ อืม
อันนี้ผมสงสัยนะเพราะว่าที่พูดอย่างนี้เพราะว่าการกระบวนการครั้งนี้เป็นการตัดสินตามคำวินิจฉัย มา ที่เคยมีมาแล้วนะฮะตามมาตรา
ครั้งที่แล้ว
49 ถูกไหมฮะ
ครับ
ตัวเนี้ยพอวินิจฉัยมาแล้วเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันก็เรียกว่าค่อนข้างจะมีคำชี้แจงอะไรเบ็ดเสร็จอยู่แล้วอะ
อืม ฮะ
ทีนี้ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าก้าวไกลเขาจะยื่นอะไรเพิ่มเติมและจะมีผลกับคำวินิจฉัยเดิมเนี่ยที่เคยมีมาแล้วอย่างไรได้บ้าง
อืม
นะครับ
ครับ ส่วนสมาชิกแล้วก็เป็นสสของพรรคก้าวไกลคุณสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิเมื่อวานนี้แถลงข่าวเรื่องของคมนาคมนะครับแต่ว่าผู้สื่อข่าวก็ถามเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันกรณียุบพรรคก้าวไกลเนี่ยทางสสในพรรคกำลังใจยังดีอยู่หรือเปล่าเป็นยังไงกันบ้างคุณสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้นะฮะโดยบอกว่า ตนคิดว่าปากกาอยู่ที่เขาตนในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในทุกวันรวมถึงเพื่อนสสก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดส่วนอะไรที่ควบคุมไม่ได้ก็คงต้องให้พี่น้องประชาชนได้เห็นและในอนาคตถ้ามันจะเกิดกรณียุบพรรคจริงๆก็คงจะให้การสนับสนุนพรรคที่ พวกเราไปอยู่หรือว่าพวกเราให้การสนับสนุนโดยในเชิงกฎหมายเราก็จะพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่มองว่าไม่น่าจะมีเหตุผลเพียงพอที่จะนำไปสู่การยุบพรรคได้นะครับแล้วก็ ช่วงหนึ่งก็พูดถึงบอกว่า
ก็ขวัญกำลังใจในพรรคยังดีเยี่ยมอยู่ทุกคนเข้าใจบริบทการต่อสู้ของพรรคก้าวไกล
ครับ
ที่เอาพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งแล้วก็คิดว่าน่าจะมีคนได้เห็นได้สัมผัสว่าเรามีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน จะ อะไรจริงๆอย่างไรนะฮะแล้วก็ กำลังใจทุกคนมุ่งมั่นอยู่ ยังมีความมุ่งมั่นอยู่ไม่ได้มีปัญหา
ฮะ ก็มีประโยคนี้ด้วยบอกว่าไม่ควรมีพ่อรู้ดีที่ไหนมาบอกว่าควรทำแบบไหนยังไงนะฮะ
ครับ ก็จริงครับมันไม่ควรจะมีกฎเรื่องการยุบพรรคอยู่เลย
อืมอืม
มันเป็นสิทธิพื้นฐานที่คนจะรวมตัวกัน คนที่คิดเหมือนกันรวมตัวกันทำงานการเมือง
ครับอืม
จริงๆพรรคการเมืองมันเป็นควรจะเป็น แทบจะเรียกได้ว่ารัฐไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกฎหมายไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยมันแล้วแต่เขาอ่ะเขาจะเป็นแบบไหนตราบใดที่เขาไม่จับอาวุธ
อืม ครับ ครับ
มันไม่น่าจะมีปัญหาใด
อืมนะ
คือประเด็นเรื่องไม่ควรยุบพรรคนี่เราคุยกันมา
ๆไม่มีเหตุให้ล้มล้างการปกครอง
จะ10 เป็น 10 ปีแล้วมั้ง
ครับ
นะฮะคุณสุรเชษฐ์ไม่เคยได้ยินกันบ้างหรือไง คือประเด็นวันนี้กฎหมายมันมีอยู่
ครับ
นะครับรัฐธรรมนูญ60ก็ยังอยู่เนี่ยครับคือเหตุผลที่เพื่อไทยต้องเป็นรัฐบาลให้ได้
อืม
นะแม้จะโดนด่าว่าอะไรกันยังไงก็แล้วแต่
อืม
นะใส่ร้ายใส่ความกันยังไงก็ต้องเป็นรัฐบาลให้ได้และเนี่ยครับเพื่อจะได้เดินหน้า แก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างที่เราพยายามจะทำอยู่
ครับ อืม
เป้าหมายสูงสุดของการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะ ทีนี้ถ้าคุณสุรเชษฐ์วันนั้นเนี่ยกระซิบบอกพรรคตัวเองสักนิดหนึ่งนะให้วาง112ก่อน นะแล้วมาช่วยกันตรงเนี้ยนะน่าจะเป็นเส้นทางที่หาทางออกเรื่องของการยุบพรรคได้ดีที่สุด
ครับ
แต่วันนี้ตัวเองติดกับดักแล้วเนี่ยนะซึ่งเป็นกับดักที่เขาวางไว้ตั้งนานแล้วนะครับ
ฮะ
เราก็เห็นใครก็เห็นแล้วก็ไม่ได้มีพลางอะไรเลย
อืม
แล้วพรรคตัวเองก็เดินไปเหยียบมัน นะครับ <laughs> ก็สู้ๆนะครับให้กำลังใจ นะครับ
ครับ
คำสู้ๆของพี่โด่งมันมีเสียงบางอย่าง
ผมไม่แต่ใจผมเชื่อพี่โด่งผมเชื่อทุกคนในทุกคนนั่นแหละใน
เออ อ่าอ่า
คนที่ใน Voice TV เพื่อไทยหรือว่าพรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคชาติไทยพัฒนาภูมิใจไทยเองเหอะไม่มีใครเห็นด้วยกับการยุบพรรค
อืม ครับ ครับ อืม ใช่อันนี้จริงอันนี้จริงนะครับมาอีกเรื่องหนึ่งครับเอ๊ะวันนี้มีการประชุมกรรมาธิการเรื่องของนิรโทษกรรม 18 เมษายนตอน บ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวจบเวกอัพปุ๊บพี่ชูวัฒน์จะเดินทางไปสภาเลย
อย่าพูดไปอย่างนั้น
<laughs> เอาผมจะเข้าเรื่องว่าเห็นเขาจะอะไรมีการนิยามความผิดใช่ไหม25 นิยามแรงจูงใจที่นำไปสู่ความผิดทางการเมืองรวมถึงกรณีมาตรา
ฮะ
112 ด้วยนะครับ25 นิยามแรงจูงใจทางการเมืองนะฮะก็คุณนิกรจำนงครับซึ่งเป็น อนุกรรมการประธานอนุกรรมการศึกษาเรื่องของข้อมูลแล้วก็สถิติคดีความผิดอันเนื่องมาจากแรงจูงใจทางการเมืองในคณะกรรมาธิการนิรโทษกรรมชุดนี้นะครับก็แถลงความคืบหน้าเมื่อวานนี้นะฮะคุณนิกรบอกแบบนี้ว่าจะเสนอให้คณะกรรมการพิจารณานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ
มีรูปพี่ชูด้วย
นิยามแรงจูงใจอันนี้แฟ้มภาพ
เอาเหรอ
<laughs> นิยามแรงจูงใจทางการเมืองให้หมายถึงการกระทำที่มีพื้นฐานมาจากความคิดที่เกี่ยวพันกับเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองหรือต้องการบรรลุเป้าหมายทางการเมืองในช่วงเวลาที่มีความขัดแย้งหรือความไม่สงบทางการเมืองนะครับอันนี้คือ อนุกรรมการเขาได้สรุป เรื่องนี้ไว้ นะครับ
ครับ
คำว่านิยามแรงจูงใจทางการเมืองหมายถึงอย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้คือวันนี้เขาจะคุยกันในประเด็นนี้เพิ่มเติม
ฮะจริงๆก็คุยกันมาต่อเนื่องนั่นแหละก็มันมี4เหตุการณ์ใหญ่สำคัญซึ่งจะคาบเกี่ยวไปกับเหตุการณ์ย่อยๆอื่นๆด้วยเนี่ยนะฮะก็ตั้งแต่เรื่องพันธมิตรประชาชนคือนับกันอย่างเงี้ย
ครับ
ให้เห็นถึงครอบคลุมถึงเหตุการณ์ซึ่งอันเนื่องมาจากแรงจูงใจทางการเมืองก็คือ
อืม
พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ครับ
นปช.
อ่า
ของพี่โด่งนี่แหละ
ครับ
กปปส.
อ่า
ใช่ไหมฮะของพี่โด่งว่าไม่รู้
นปชก็ไม่ใช่ของผมนะครับ
ไม่ตอนนั้นไม่อยู่แล้ว แล้วก็มา
ม็อบราษฎร
ม็อบปี 63 อันเนื่องมาจากเนี้ยก็คาบเกี่ยวทั้งหมด 4 เหตุการณ์นี้ แล้วก็รวบรวมทั้งหมดว่ามันมีฐานความผิดอะไรบ้างใน 4 เหตุการณ์นี้
อืม
ทั้งหมดมัน 25 ฐานความผิด
ครับ
25 ฐานความผิดถ้าจะแก้เรื่องของการอะไรล่ะนิรโทษผู้เห็นต่างทาง
อืมอืม
ความคิดทางการเมืองเนี่ยนะมันก็ต้องครอบคลุม 25 ฐานความผิดนี้
ครับ อ่า
ทีนี้ประเด็นที่มันยังไม่ลงตัวเนี่ยก็คือ 25 ความผิดที่ 25 นี่แหละที่ยังเถียงกันอยู่
อืม
แล้วก็มีคณะกรรมการคณะทำงานชุดพิเศษขึ้นมา
ฮะ
ในคณะอนุกรรมการเนี่ยซึ่งตอนนี้เป็นอนุกรรมการแล้วนะ
ครับ อืม
ศึกษาเรื่อง 112 โดยเฉพาะ
อืม
ลงลึกไป เขาเรียกว่าอะไรเขาไม่ให้ใช้คำว่า 112 เขาเรียกว่า อันเนื่องมาจากแรงจูงใจทางการเมืองที่เปราะบางอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป
อ๋อเหรอ
คร่าวๆแบบนั้นยังไม่รู้แต่ว่าไอเดียมันเป็นแบบนี้
ในนั้นต้องใช้คำนั้น ครับครับ
ไอเดียมันเป็นแบบนี้
110กับ112 2มาตรา
ฮะ ก็ใช่
ที่ยังหาความชัดเจนไม่ได้ว่าจะอยู่ในพรบฉบับนี้หรือเปล่า
ที่น่าสนใจก็คือว่า25ฐานความผิดเนี่ย
อืม
รวมอยู่มี1อันคือ112ด้วยนะฮะใช่ไหมฮะนจู
มีฮะ มีฮะ
อืมอืม
ทีนี้ประเด็นตัวเนี้ยก็แปลกอยู่เพราะว่า25ฐานความผิดรวมอยู่แล้ว
อืม
นะแต่ตัวเนื้อข่าวเนี่ยบอกว่าประเด็น112เนี่ยยังไม่ได้มีการพูดคุยกัน
อ่าครับ
นะครับ
ก็ผมเข้าใจว่าคุณนิกรหมายถึงว่ารวบรวมมาว่ามีทั้งหมดเนี่ย25 ฐานความผิดใน4เหตุการณ์ใหญ่
อืม อืม
ของกลุ่มผู้ชุมนุม4กลุ่มเนี่ย
ครับ
มีเรื่อง112ด้วยแต่ว่าเรื่อง112ยังเถียงกันไม่ลง
อืม
หลักๆก็
ก็
อืม
เป็นอย่างนี้
พยายามจะ จริงๆก็อยากจะให้นิรโทษกรรมกันให้หมดนะครับให้จบสิ้นแล้วก็ประเทศไทยก็จะได้เดินหน้ากันไป
ครับ อืม
ฮะ
นะความขัดแย้งต่างๆก็ทิ้งไว้ข้างหลัง
ครับ
นะครับ
นะฮะอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นการเมืองกันต่อรวมไปถึงเรื่องของแคดเมียมอ่ะสรุปสุดท้ายเป็นยังไงนอกจากแคดเมียมแล้วมีแอมโมเนียรั่วไหลด้วยนะครับที่ชลบุรีเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าครับ